เยอะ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  โอเค คนเฮย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าอย่าอย่าดูดีๆดูดีๆ เอ้ยนั่นแหละ ไม่กระตุกเหลือเกินข้างหน้านี่ไงไม่เห็นเหรอ เออ ต้องให้รับให้ก่อนปะล่ะ ตรงนี้ โอเค นี่โค้ดเชลอีกแล้ว สวย ผ่านแบบผ่านรัวๆเลย โอ้โห แข็งว่ะ นายแม่งโคตรแข็งเลยเพื่อน เอ๊ะข้างหน้านะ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 จ้านะ โอ้ยหมอน ไปดิ โอ้ยยีดไปเลยน้อง ยังไม่ได้วิจัย เพิ่งได้หมาดๆเลยเนี่ยอ้าว โอ้โหเว้ย แข็งโคตรโคตร โอ้โห ไปเรื่อย มันไปทั่วจริงๆเลย ดอกพรีเมียม1วันกี่ทุ่ม4 ทุ่มปะ อืม อยู่ข้างบน เชี่ย อะไรหรือ อ๋อ โอ้โห โอ้โห4 นัดถึงจะเอาลงอ่ะ เชี่ยโคตรถึกเลยวะ พูมา เจาะไม่ได้ <laughs> เจาะพูมาไม่ได้อะ เจาะได้สวย เจาะได้แต่ไม่เจ็บ สวัสดีครับ <laughs> ถึก ถึกจริงๆ ถึกจริงๆนี่ถึกจริงๆ เอ้า กระสุน เฮ้ยกระสุนเมื่อกี้ยิงไปแล้ว อะไรอะ เชียเตโอ เทียบกับ72เหรอ เทียบกับ72เหรอ ตัวนี้คล่องตัวกว่าเยอะ โอ้โหยแข็งเหลือเกินป้อมมึงเนี่ย ถ้าเทียบกับ72ตอนสต็อก72จะเล่นง่ายกว่านะเพราะมัน rate มันต่ำอะ เจาะใครไม่ก็เจาะได้หมดอะ แต่พอเป็นอันนี้ rate มันสูงขึ้น การเจาะก็จะยากลงก็ยากมากๆอะ ก็ยากต่างกันแต่ถ้าบอกว่าไหนสนุกกว่าก็ต้องเป็น T80 แน่นอนสนุกกว่าเยอะถอยหลังก็เร็วเดินหน้าก็เร็ว เสถียรเลี้ยวดี คือมันคือรุ่นอัปเกรดที่ดีเลยล่ะ อย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยเรียกว่าดี มันไม่ช้าไอ้72มันแบบมันอืดอ่ะมันมีโอกาสอืดมากๆเลี้ยวช้านะมีปัญหาเยอะหมด เฮ้ยยิงผ่านแพเนลแตกเลย <laughs> เครื่องบินมันจะมี action แบบ จะมีคนพูดอยู่นะ โอ้โห แล้วมันโดนเข้าหลังไง เซ็งหรอ ถ้าตายอีกรอบนี่คือกูเสีย backup เลยทันที ยูลูกเข็ม ปืนแตกไปดิถอยไปดิแน่จริงอ่ะ เนี่ย smoke ว่ะ นี่ไงอุ้ยได้ยังไงวะ โอ้ยอูอีอาอูอีอา เชยชม <laughs> เชยชม โอ้ย อุ้ย ไอ้ปั๊ม เอ ตาย เกิดนักบินแล้วอย่าหนีละ แล้วมันไม่จบนะมันต้องฟังให้จบ โอ้ยหน้ามืดตามัว เพลงขึ้นเลย <laughs> เพลงขึ้นเลย บักชินบักชินบักชิน เจ็บ เฮ้ยมีไซเวชั่น โย่ เยอะ นั่นมันไม่แจ้งเตือนเลยว่าเฮ้ยแจ้งแหละ เครื่องบิน โอ้ย เอ้ยอย่า เย้ยูฮูได้แล้วเย้ ไปแล้วเย้โอ้ย โอ้ย flare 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 เฮ้ย มันยิง ไม่ใช่มันเนี่ยกูยิงไม่ดี skill issue พูดได้ง่ายว่ากระจอกอะไร แค่พูดภาษาอังกฤษแล้วมันเท่เฉย โอ้ย เจ็บเนาะ เจ็บนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมยิงไม่เข้าอ่ะ ทำไมยิงไม่เข้าอ่ะ อย่าทำแบบนี้ อย่า โอ้ยอย่า อ๋อไม่มี F6 ไม่มีเป็นกันเนาะ โอ้ เดี๋ยว ซ่อมเถอะ โอ้ย ไอ้ที่ไปจะสองรอบทำเชี่ย สองรอบทำไม ใช่ไหมทำไมต้องสองรอบอ่ะ Thank you สองรอบทำไม กูแปะ 3-4 รอบไปแล้ววันนี้เนี่ย อือหือโอ้โหเรียกโคเชตด้วย What the fuck yeah เอ้ย Weapon kill หักขาละ เชิญนะพี่ เอาไปหนึ่ง เอา ทำลายของมึงว่า โผล่ไปอย่างนั้นน่ะ ก็ตายดิ เอ้ย ข้างหลัง หลังเข้า ตายแน่ๆเลยแต่ ขอก่อนนะ <laughs> ก่อนตายเนี่ย เลี้ยวนี้ เยอะ <laughs> เลี้ยวนี้เจอเฉยเลย เยอะ เออ โอ้พี่ ดำเลยวะ หยุด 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 หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ มันจะให้อะไรยังไง นี่ไงนี่ โอ้โห โอ้โหเข้าหน้าเลยวะ 72เลย เงียบแจ่มอยู่ เริ่มเบื่อหาย เบื่ออะไรวะ เบื่อหายแล้วซีคืออะไรวะ เบื่อหวย <laughs> เบื่อหวยเออ อ๋อเบื่อหอย เริ่มเบื่อถ้าแชมป์เริ่มเบื่อแชมป์ก็ต้องกลับไปเล่นเกม ที่มีชื่อว่า <laughs> ยังต้องพูดอีกเออ